เร็ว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 มาเข้าบ้าน มา มานี่อยู่กรงข้างล่างแล้ว
น้อยไปไหม เอาเพิ่มไหม ไหนอ่ะ
32สิ
ใช่ผมว่า32ไม่ใช่32
ต้องวัด
เอาเบอร์เนียมาวัดได้ไหม
ตะวัน ไป มา มา เร็ว อ้าว แล้วใครเข้าไปในนี้ มันเจ้าเข้าไป ไป กลับบ้านดีกว่า เร็วเขารอกันหมดแล้วเนี่ย ไป เร็ว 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 พระเจ้ามา
ไปนู่นอีก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวครบ
ครบไหมน่ะ
ไม่นิ่งเปล่า
เนี่ย ถนนน่ะ